ลาดัก ดินแดนบนหลังคาโลกของอินเดีย ตั้งอยู่ที่ระดับความสูงเฉลี่ยประมาณ 3,500 เมตรจากระดับน้ำทะเล ที่นี่อากาศบาง ฟ้าสีเข้ม ภูเขาโอบล้อมและทุกสถานที่ล้วนมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่ ในหุบเขาแห่งแม่น้ำสินธุแห่งนี้ มีสถานที่สำคัญสองแห่งตั้งอยู่เคียงกัน สถานที่หนึ่งสะท้อนเรื่องราวของอำนาจและการปกครองในอดีต อีกสถานที่หนึ่งคือศูนย์กลางแห่งศรัทธาที่ยังคงมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ นั่นคือเชพาเลตและทิกเซโมนาสตรี พี่ขอพาทุกท่านชมเชพาเลตก่อนนะคะ พระราชวังเก่าแห่งอาณาจักรลาดัก ในอดีตที่นี่เคยเป็นเมืองหลวงและเป็นที่ประทับของราชวงศ์นัมเกล ก่อนที่อำนาจการปกครองจะย้ายไปยังเล พระราชวังที่เราเห็นในปัจจุบันถูกสร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 1655 โดยกษัตริย์เดลดานนัมเกล เพื่ออุทิศแด่พระบิดาของพระองค์ แต่สิ่งที่ทำให้สถานที่แห่งนี้พิเศษ ไม่ใช่เพียงพระราชวัง ภายในอาคารประดิษฐานพระพุทธรูปศากยมุนีขนาดใหญ่สูงกว่า 12 เมตร มีบันทึกว่าองค์พระทำจากแผ่นทองแดงที่ตีขึ้นรูปและปิดทอง องค์พระถูกสร้างให้เห็นเป็น3ระดับ ชั้นล่างคือพระบาท ชั้นกลางคือพระวรกาย และชั้นบนเป็นพื้นที่สักการะ หลักการจัดวางพระพุทธรูปองค์นี้ในคติพุทธแบบทิเบต ผู้ปกครองที่ดีต้องอยู่ภายใต้ธรรมะ การประดิษฐานพระพุทธรูปไว้บนพระราชวังจึงหมายความว่าอำนาจของกษัตริย์ อยู่ภายใต้ธรรมะ กษัตริย์ไม่ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เป็นเพียงผู้ปกครองที่ต้องยึดหลักเมตตา ปัญญา และความถูกต้อง ในความเชื่อของชาวลาดัก พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานในจุดสูง เปรียบเสมือนผู้คุ้มครองเมือง ศูนย์รวมพลังจิตใจของผู้คน สัญลักษณ์แห่งความสงบและความมั่นคง จึงมักสร้างไว้ในตำแหน่งที่มองเห็นพื้นที่โดยรอบ เชพาเลตจึงไม่ใช่แค่วัง แต่เป็นทั้งศูนย์กลางการปกครอง ศูนย์กลางศาสนา ศูนย์รวมจิตใจของประชาชน การนำพระพุทธรูปไปประดิษฐานบนวัง ไม่ได้มีไว้เพียงแค่สื่อความศักดิ์สิทธิ์ แต่เพื่อเตือนว่าอำนาจต้องอยู่ภายใต้ธรรมะ และบ้านเมืองจะมั่นคงได้ เมื่อผู้นำมีเมตตาและปัญญา และเมื่อเดินออกจากเชพาเลตไปไม่ไกลนะคะ ท่ามกลางภูเขาสูงและท้องฟ้ากว้างของลาดัก เราจะพบกับรูปเคารพองค์ใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาในยุคปัจจุบัน องค์นี้คือปัตมาสัมภวะ หรือที่ชาวทิเบตเรียกว่าคุรุริมโปเช คุรุผู้ยิ่งใหญ่ผู้เผยแพร่พุทธศาสนาวัชรยาน เข้าสู่ดินแดนหิมาลัยเมื่อกว่าพันปีก่อน ชาวลาดักจึงเชื่อว่าท่านคือผู้ปราบพลังลบ ผู้คุ้มครองภูเขา และผู้ปกป้องแผ่นดินแห่งนี้ การสร้างองค์ใหม่ใกล้เชพาเลซจึงไม่ใช่เพียงการสร้างรูปเคารพ แต่เป็นการบอกให้เรารู้ว่าแม้เวลาจะเปลี่ยนไป แต่อดีตและศรัทธายังคงถูกสืบทอดต่อมา เชคือเรื่องราวของอาณาจักรในอดีต และคุรุริมโปเชคือพลังแห่งจิตวิญญาณที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน และเมื่อเดินทางต่อไปตามหุบเขาแม่น้ำสินธุจากเชไม่ไกลนัก ท่ามกลางภูเขาสูงของลาดักจะเห็นอาคารสีขาวเรียงซ้อนขึ้นไปตามไหล่เขา ที่นี่คือทิกเซ Monastery หนึ่งในพระอารามพุทธแบบทิเบตที่ใหญ่และสวยงามที่สุดในลาดัก ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 15 และเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนานิกายเกลุก ซึ่งเป็นนิกายเดียวกับองค์ดาไลลามะ โครงสร้างของวัดถูกออกแบบให้ลดหลั่นกันถึง 12 ชั้น จนมีลักษณะคล้ายพระราชวังโปตลาในทิเบต แสดงถึงการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรม ความศรัทธา และการใช้ชีวิตของพระสงฆ์ ภายในวัดประดิษฐานพระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดของที่นี่คือ พระศรีอริยเมตไตร สูงประมาณ 15 เมตร สร้างขึ้นในปีคริสตศตวรรษที่ 1970 เพื่อเฉลิมฉลองการเสด็จเยือนขององค์ดาไลลามะ องค์พระแสดงถึงพระพุทธเจ้าในอนาคต ผู้ที่จะนำความเมตตาและความสงบสุขมาสู่โลก ทุกเช้าเสียงสวดมนต์ของพระสงฆ์จะดังก้องไปทั่วอาราม ท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่ค่อยๆส่องลงมายังหุบเขา ที่นี่จึงไม่เป็นเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นสถานที่ที่ยังคงมีชีวิต เป็นศูนย์กลางของการปฏิบัติธรรม และเป็นหัวใจทางจิตวิญญาณของผู้คนในลาดักถ้าเชคือเรื่องราวของอาณาจักรในอดีต ทิกเซคือศรัทธาที่ดำเนินมาต่อในปัจจุบัน เพราะในดินแดนแห่งนี้ ประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ และจิตวิญญาณ ยังคงเชื่อมต่อกันอย่างลึกซึ้ง บางคนเดินทางเพื่อพักผ่อน บางคนเดินทางเพื่อถ่ายภาพ แต่สำหรับลาดัก การเดินทางมาที่นี่ คือการได้กลับมาเจอความเงียบภายในตัวเอง เมื่ออยู่ท่ามกลางภูเขาที่สูงกว่าทุกสิ่ง ท้องฟ้าที่กว้างจนไม่มีขอบเขต และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยศรัทธา เราจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เคยหนักในใจเบาลง ความวุ่นวายของชีวิตค่อยๆห่างออกไป เส้นทางนี้ไม่ใช่เพียงเส้นทางท่องเที่ยว แต่คือเส้นทางที่จะพาเราไป ออกจากความเร่งรีบ กลับมาอยู่กับตัวเอง และมองชีวิตให้ชัดขึ้นอีกครั้ง เช ทิกเซ และดินแดนบนหลังคาโลกแห่งนี้ ไม่ได้เรียกเฉพาะนักเดินทาง แต่กำลังเรียกคนที่กำลังเหนื่อย คนที่กำลังค้นหา และคนที่อยากเติมพลังให้ชีวิต เพราะบางครั้งการเดินทางที่ไกลที่สุด อาจเป็นการเดินทางกลับมาหาในใจของตัวเอง และถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าชีวิตต้องการการรีเซ็ต บางทีลาดักกำลังรอคุณอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป